สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูบอมในช่วงบ่ายแล้วนะคะ ตอนบ่ายนี้ครูบอมมีนิทานมาเล่าให้เด็กฟังเด็กพร้อมกันหรือยังคะ อันนี้นะคะจะเป็นนิทานเด็กดีไม่ขี้แกล้งเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะนโมกับข้าวตูกำลังโยนเล่นบอลกันอย่างมีความสุข แต่แล้วก็ชะงักด้วยเสียงร้องดังฟังทุรนทุราย เอ๊ะ ติ้งโหน่งกับโลมาพากันวิ่งไล่หมาน้อยอย่างเอาเป็นมาเอาตาย หมาน้อยก็หืดกระหอบ เป็นเราก็ไม่ชอบใช่ไหมคะเด็กๆที่ให้ใครมาทำร้าย ติ้งโหน่งค่ะง้างหนังสติ๊กโลมาก็ตามติดทำให้เกิดความวุ่นวายทันใดนั้นนะคะ ก็มีลุงมาเห็น แล้วลุงก็ได้ไล่ติ้งโหน่งกับโลมาค่ะไปไกลๆ ต่อมาสองคนนั้นนะคะก็ได้วิ่งข้ามหนีกระจัดกระจาย ทำให้ลูกหมาค่ะตัวน้อยขนฟู กระโดดเลียแก้มของข้าวตูจนข้าวตูร้องว้าย การเลียแก้มของสุนัขนะคะ เป็นการแสดงความขอบคุณ แต่ข้าวตูนะคะก็ไม่สนค่ะทำให้หัวเราะตลอดเลย กลับมาบ้านนะคะ หมาคงหิวมากแน่เลย เลยให้อาหารจนอิ่มสบาย ต่อมานะคะข้าวตูกับนโมนะคะได้มีความคิดที่ดีๆทำให้นำรูปนะคะมาประกาศมาประกาศติดตามหาเจ้าของที่ทำหาย ติดตามต้นไม้ต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะนโมกับข้าวตูนะคะก็เล่นสนุกสนานกับน้องหมาอยู่จนตั้งแต่เช้าจนสาย แล้วทันใดนั้นนะคะก็มีเสียงเคาะประตู ดังลั่นนะคะ เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ ถือใบประกาศหมามาด้วย คุณแม่ก็เลยบอกว่า นี่นะลูกคือพี่เจ้าของหมาน้อย ตามหามาหลายซอยแล้ว พอดีได้มาเห็นป้ายที่ติดอยู่กับต้นไม้ และขอบคุณน้องๆทั้งสองจริงๆนะคะ ที่ช่วยน้องหมาไม่ทอดทิ้ง เด็กๆเป็นคนดีเหลือเกิน ต่อมานะคะ เจ้าของก็ได้อ้าแขนรับหมาน้อยที่กระโดดนโมกับข้าวตูนะคะ สุดภูมิใจยิ้มแย้มมากที่ได้ทำสิ่งดีๆ ต่อไปนะคะคุณครูบอมนะคะก็จะขอฝากกิจกรรมนะคะให้กับเด็กๆ กิจกรรมนะคะจะอยู่ในชุดบันทึกร่องรอยเล่มสองหน้าห้านะคะ ให้เด็กขีดกากบาททับตัวเลือกของภาพนะคะ ที่กำหนดให้ตั้งแต่ภาพแรก เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้ครูบอมนะคะ และอีกกิจกรรมสร้างสรรค์หนึ่งจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบหก ให้เด็กระบายสีบทบาทหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวให้สวยงาม แล้วมาเจอกันใหม่นะคะกับคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ